คุณรู้จักอพมไหม อพมก็คือ อาสาสมัครที่มาช่วยงานกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ไง ทำอะไรหรอ อพมจะรู้สิทธิ์ของคนต่างๆ เช่น ผู้สูงอายุ คนพิการ เด็กแรกเกิด หรือเห็นคนที่ต้องการความช่วยเหลือ เขาก็จะได้เข้าไปช่วยเหลือ เป็นอพมแล้วได้อะไร เงินเดือน ค่าน้ำมัน อย่างน้อยก็ได้คำชม และแล้วโครงการสวัสดิการของอพมก็เกิดขึ้น โดยความร่วมมือระหว่าง บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัทไมโครออยล์แอนด์รีเทลจำกัด และกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยการใช้ตู้กระทิงเพื่อเติมน้ำมัน เติมเงินโทรศัพท์มือถือ และบริการอื่นๆ เพื่อชุมชนของคุณ คุณก็แค่เติม คุณเติม คุณก็ได้แต้ม อพมก็ได้ส่วนแบ่งรายเดือน เราจะไปเริ่มต้นให้พื้นที่ใกล้ๆก่อน นครปฐม ราชบุรี สมุทรสาคร สุพรรณบุรี และพิษณุโลก และทั่วประเทศ 1,000 ตู้ในปี 2565 เห็นตู้นี้เติมเลย อพมได้กำลังใจ คุณสบายใจได้บุญ